ไหนแล้วคุณจอมภพอ่ะ
ไอ้จอมไม่ว่าง ผมก็เลยจะมาสอนแทน
ฮะ
ทำไมฮะทำไม อ่ะ รีบรีบเรียนแล้วก็ตัดให้เป็น จะได้ไปทำแปลงอื่นต่อ ชอบไม่ใช่เหรองานหนักๆนะ
แล้ว ให้ตัดอันไหนก่อน
อันนี้ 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 อันนั้น อันโน้น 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 แล้วก็อันโน้นด้วย ต้องให้บอกเพิ่มอีกไหม ตัด
รู้เลย
มันไปไหนวะ
เฮ้ย
เดินทั่วยังไม่เจอมันเลยเนี่ย ซัก
เอ้ย
ซักเว้ย
เอ้ย
เห็นมิ่งมึงไหม
ไม่เห็นเลยว่ะ ไม่รู้มันหายไปไหน โอ้ยไอ้พวกนี้เนี่ยหนีงานอีกแล้วเหรอวะเนี่ยฮะ
ตั้งใจจะมาตามให้มันไปช่วยคนงานแปลงนู้นซะหน่อย
นั่นน่ะสิ
ไอ้พวกนี้มันชอบอู้งานเอาไอ้เข็ด
เออ
คิดจะสะกดรอยตามฉันเหรอ ไม่ทันหรอก นี่มันคนงานไร่เรานี่ มันทำอะไรที่นี่
อ้าปาก เป็นไง หวานไหม
อืม
ถ้ารสชาติหวานก็ใช้ได้ พร้อมเก็บ ส่วนวิธีการตัดก็ คุณดูที่ขั้วองุ่น ถ้าขั้วองุ่นเป็นสีน้ำตาลเมื่อไหร่ก็แสดงว่าพร้อมเก็บ
อ๋อ
อ่ะลองดู
ได้สิ อย่างนี้ใช่ไหม
อืม คุณก็ทำเป็นแล้วนี่ ถ้าทำเป็นแล้วองุ่นแปลงนี้ทั้งแปลงก็ เป็นของคุณ คุณต้องตัดให้เสร็จแล้วผมจะมาตรวจ
ทั้งแปลงเนี่ยนะ
ใช่ไง คนงานคนอื่นเขาก็ทำแบบนี้ทั้งนั้นน่ะ ทำให้เสร็จนะแล้วผมจะมาตรวจ เข้าใจไหม
บัคกะบูอินเตอร์